สวัสดีครับผู้ปกครองทุกท่าน สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูอ้อมนะครับ ในรายวิชาสังคมศึกษานะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ความสำคัญของพระพุทธศาสนาและพุทธประวัตินะครับ บทเรียนที่ 1 เราจะมาเรียนเรื่องพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปเลย โอเค พระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย ดูจากข้อความนี้แล้วก็รูปภาพ นักเรียนคิดว่าพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย ในด้านใดบ้าง หรือว่าพุทธศาสนา เข้ามามี ส่วนร่วมในชีวิตประจำวัน เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันในเรื่องใดบ้างครับ อย่างเช่น การไหว้ ประเพณีวัฒนธรรมต่างๆ ก็ล้วนเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนากลายมาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ภาพดังกล่าวคือภาพอะไร ให้นักเรียนลองเดาดูนะครับภาพแรก นักเรียนกำลังไหว้ครูก็คือ การไหว้ผู้ใหญ่นะครับ การไหว้ผู้ใหญ่ ภาพที่สองเด็กๆกำลังทำอะไรกัน การช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนะครับภาพที่สาม การทำบุญตักบาตรหรือฟังเทศน์ นะครับ นักเรียนเคยปฏิบัติเหมือนบุคคลในภาพหรือไม่อย่างไรครับ ไหนลองคิดแล้วพูดออกมาในใจว่านักเรียนเคยปฏิบัติหรือไม่ นะครับตอบคำถามพร้อมกัน คำตอบอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่เชื่อว่าอาจจะคล้ายคลึงกันแน่นอน ทุกคนเคยมีประสบการณ์เหล่านี้แน่นอนครับ เคยปฏิบัติเคยไหว้พ่อแม่ก่อนและหลังไปโรงเรียนทุกวันและไหว้เมื่อรับสิ่งของจากผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ การปฏิบัติดังกล่าวส่งผลดีต่อนักเรียนอย่างไรบ้าง เราปฏิบัติไปอย่างนี้ มันเกิดผลดีอะไรกับเรานะ ลองคิดคำตอบ โอเค ได้รับคำชื่นชมจากผู้ใหญ่ว่ามีความ นอบน้อม อ่อนน้อมถ่อมตน ผู้ใหญ่รักใคร่และเอ็นดูใช่ไหมครับ ถ้าเราปฏิบัติเช่นนี้ ต่อไปนักเรียนคิดว่าเอกลักษณ์ดังกล่าวเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาอย่างไร เอกลักษณ์การไหว้การช่วยพ่อแม่ผู้ใหญ่ทำงาน การไหว้พระทำบุญตักบาตรฟังเทศน์เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาอย่างไร โอเค ต่อไปครูมีนิทานให้ฟังนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนคิด20 วินาทีแล้วกันว่าเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาอย่างไรนะครับสิ่งเหล่านี้ โอเค ต่อไปเดี๋ยวครูมีนิทานมาเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวจะอ่านไปพร้อมกันก็ได้ นิทานเรื่องขนมเค้กจอมซ่ากับโดนัทช็อกโกแลต เริ่มกันเลย เล่าโดยคุณปู่นะครับ ณ ร้านขนมหวานแห่งหนึ่ง มีขนมอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นขนมเค้ก โดนัทช็อกโกแลต ขนมปัง คุกกี้ ในทุกวันขนมเค้กจะชอบไปอวดความสวยงามของตนเองกับเพื่อนๆ ขนมเค้กด้วยขนมด้วยกัน และมักจะพูดจาดูถูกเยาะเย้ยขนมอื่นอยู่เสมอ โดยเฉพาะโดนัทช็อกโกแลตที่มีสีดำทั้งตัว แต่โดนัทช็อกโกแลตก็ไม่เคยตอบโต้ และโกรธเลย เพราะว่าตนเลือกเป็นอย่างอื่นไม่ได้ อยู่มาวันหนึ่งขนมเค้กลื่นล้ม ใส่น้ำหวาน เลอะมอมแมมไม่มีใครช่วยนอกจากโดนัทช็อกโกแลตเท่านั้น ทำให้ขนมเค้กรู้สึกผิดและซึ้งในน้ำใจจึงกล่าวขอโทษ และขอบคุณโดนัทช็อกโกแลตด้วยความจริงใจ จากนั้นขนมเค้กก็เลิกทำนิสัยไม่ดี และเป็นที่รักของเพื่อนขนมด้วยกัน เป็นไงบ้างครับ จากนิทานเรื่องนี้ มีตัวละครอะไรบ้าง หรือเราได้แง่คิดอะไรบ้างครับ มีขนมหวาน โดนัทช็อกโกแลต ขนมเค้กใช่ไหมครับ เดี๋ยวคุณมีคำถามนะครับ หลังจากฟังนิทานแล้ว หรือใครจะอ่านก็หยุดวิดีโอเอาไว้ก่อน แล้วก็อ่านก่อนรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็มาตอบคำถามไปพร้อมกันนะครับ เริ่มเลย นักเรียนคิดว่าการแสดงออกไม่ดีกับผู้อื่นจะทำให้เกิดผลอย่างไร ตอบพร้อมกันทำให้เพื่อนๆไม่รัก และไม่มีใครช่วยเหลือเมื่อเกิดปัญหา หรือได้รับความเดือดร้อนใช่ไหมครับ ต่อไปถ้าสังคมเรามีคนเหมือนขนมเค้กอยู่จะทำให้สังคมเป็นอย่างไรลองคิดในใจแป๊บหนึ่งครับ ถ้าสังคมเรามีคนเหมือนขนมเค้กอยู่มาก จะทำให้สังคมเป็นอย่างไร จะทำให้เกิดความขัดแย้งที่จะนำมาสู่การทะเลาะวิวาท ทำให้สังคมไม่มีความสุขใช่ไหมครับ งั้นเราต้องรักใคร่กลมเกลียวกัน ถ้าสังคมเรามีคนเหมือนโดนัทช็อกโกแลตอยู่มาก จะทำให้สังคมเป็นอย่างไร ตอบพร้อมกันสังคมเกิดความสงบสุขช่วยเหลือมีน้ำใจต่อการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ เราก็เป็นสังคมที่น่าอยู่นะครับ ต่อไปนิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดกับนักเรียนอย่างไร นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้กับตนเองได้อย่างไรนะครับ โอเคการรู้จักให้อภัยผู้อื่นมีน้ำใจมีเมตตาจะทำให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะครับรู้จักแบ่งปัน ทำบุญตักบาตรอ่อนน้อมถ่อมตน นะครับ เคารพในเรื่องของสิทธิมนุษยชนความเป็นมนุษย์ด้วยกันนะครับ หลักความหลากหลาย นะครับซึ่งสังคมเรามีความหลากหลายอยู่แล้วนะครับงั้นเราต้องยอมรับความเห็นซึ่งกันและกัน โอเค ต่อไปครูจะมีให้วิเคราะห์รูปภาพวิเคราะห์เอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยที่มีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนา อย่างอันนี้เป็น งานอะไรเอ่ยลอยกระทงใช่ไหมลอยกระทงก็เป็น ประเพณีซึ่ง มี ความเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนานะครับ ภาพที่สองคือการไหว้นะครับการไหว้แสดงถึงอะไร วัฒนธรรมซึ่งก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องที่มาจากพุทธศาสนาเช่นกันนะครับวัฒนธรรมนะครับ อันนี้ มีเรือมีชาวบ้านมีหมู่บ้านนะครับมีการทำมาค้าขายหากินทำไร่ทำนา นี่เราเรียกว่า วิถีชีวิตพุทธศาสนาก็เข้ามามีบทบาทต่อวิถีชีวิตของสังคมเราเช่นกันนะครับอย่างที่เราเห็นในบ้านเราใช่ไหมครับ การ ตักบาตรตอนเช้าวิถีชีวิตตื่นมาตักบาตรนะครับตื่นมาตักบาตรตอนเช้าวันพระก็ไป วัดก็เป็นวิถีชีวิตแบบหนึ่งนะครับ มีการเรียนประจำวัดนะครับ อุปนิสัย ครูเฉลยไปแล้วอันนี้มีการแบ่งปันขนมการกินแสดงให้ถึงการมีน้ำใจคืออุปนิสัยของคนไทยนั่นเองซึ่งเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาด้วยมีน้ำใจอ่อนน้อมถ่อมตนมีการช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่นใช่ไหมครับเวลาเดือดร้อนสังคมไทยมักจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งมีรากฐานมาจากพุทธศาสนาเองด้วยนะครับ โอเค อันนี้ เป็น แผนภาพความคิดนะครับเดี๋ยวครูจะ อธิบายคร่าวๆให้ฟังวิเคราะห์เอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยที่มีรากฐานมาจากพุทธศาสนานะครับอย่างเช่นที่พูดไปแล้วประเพณีก็แบ่งออกเป็นหลายภาคนะครับภาคกลางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้นะครับภาคเหนือก็อย่างเช่นอะไรนะที่ครูพอรู้จัก ยี่เป็งนะครับยี่เป็งภาคกลางภาคกลางคือตักบาตรเทโว อันนี้ภาคอีสานเราก็มีนะครับตักบาตรเทโว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของเราเรารู้จักดีทอดกฐินบุญพเวทแห่เทียนพรรษา นะครับภาคใต้ครูมีเพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ภาคใต้ครูก็ไปร่วมงานทุกปีครับศาสตร์เดือน10ครับศาสตร์เดือน10ภาคใต้เขาก็จะมีดนตรีการร้องรำทำเพลงอะไรต่างๆนานานะครับอันนี้ก็เป็นประเพณีซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาเหมือนกันนะครับต่อไปวัฒนธรรม การแสดงออกโดยความเคารพอ่อนน้อม การกราบการไหว้ที่ถูกต้องการพูดจาทักทายด้วยความสุภาพนะครับ โอเคต่อไป วิถีชีวิตอย่างเช่นการอุปสมบทการบวชนะครับ อันนี้ก็ได้พุทธศาสนาอย่างมากเลยนะครับซึ่งกลายมาเป็นวิถีชีวิตในแบบหนึ่งนะครับว่า เราเกิดลูกผู้ชาย 20 ปีเราจะต้องบวชนะครับเพื่อศึกษาความรู้ทางพุทธศาสนาไปใช้ในชีวิตนะครับ การทำบุญวันคล้ายวันเกิดการทำบุญขึ้นบ้านใหม่อันนี้ก็เพิ่งเกิดขึ้นซึ่งเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาด้วยเพราะเราก็นิมนต์พระมาเทศมาศาสนาให้เราฟังนะครับ ต่อไปอุปนิสัยอย่างเช่นการให้อภัยมีความเมตตากรุณาซื่อสัตย์สุจริตนะครับมีอื่นๆอีกมากมายที่เป็นเอกลักษณ์นะครับสยามเมืองยิ้ม ของสังคมไทยนะครับซึ่ง ส่วนหนึ่งครูคิดว่าก็มาจากพุทธศาสนาด้วยนะครับ ต่อไป อันนี้เป็นแผนภาพความคิดเอกลักษณ์ที่สำคัญ ของไทยที่แตกต่างจากชาติอื่นความสำคัญ ผลที่เกิดขึ้นต่อตนเองต่อสังคมและประเทศชาตินะครับมาดูเอกลักษณ์ ที่เรามีนะครับว่ามีผลต่อตัวเราเองมีผลต่อประเทศของเราหรือว่ามีผลต่อนานาประเทศอย่างไรบ้างนะครับ เอกลักษณ์ของไทยที่แตกต่างจากชาติอื่นการกราบไหว้ใช่ไหมพอเรามีการไหว้บางประเทศก็จับมือบางประเทศอาจจะแตะแก้มกันหรืออะไรอย่างนี้นะครับแต่ประเทศไทยเอกลักษณ์ของเรา การไหว้ความสำคัญเป็นการแสดงถึงความมีสัมมาคารวะและการให้เกียรติซึ่งกันและกันการไหว้เป็นการแสดงมิตรภาพมิตรไมตรีที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ในการแสดงออกถึงความเป็นไทยอย่างชัดเจนนะครับการไหว้ ผลที่เกิดขึ้นต่อตนเองเมื่อเราไหว้นะครับเมื่อปฏิบัติจะได้รับความเอ็นดูจากผู้ใหญ่ ได้รับความชื่นชมว่าเป็นคนมีสัมมาคารวะสวัสดีครับสวัสดีค่ะนะครับผลที่เกิดขึ้นต่อสังคมและประเทศชาติ โอ้เมื่อเราปฏิบัตินอกจากเกิดผลต่อตนเองแล้วยังเกิดกับประเทศชาติด้วยเช่นเป็นการแสดงถึงวัฒนธรรมไทยฝรั่งเห็น เรา hello สวัสดีนี่เขาโอ้นี่มาจากคนไทยถึงแม้ว่าเราจะพูด hello แต่เราก็ ยกมือซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของสังคมไทยนะครับ ที่ดีงามบ่งบอกความเป็นไทยได้อย่างชัดเจนนะครับถึงแม้เราจะพูด hello นี่ฮาว อะไรซัวเซเจแต่เรายกมือไหว้นะครับก็รู้โอ้นี่มาจากคนไทยแน่นอนซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของสังคมไทยเช่นกันนะครับ ต่อมานักเรียนคิดประมวลเพื่อเพิ่มคุณค่าแล้วสรุปเป็นความคิดรวบยอดจากคำถามนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนคิดนะครับครูมีคำถามโอเค นักเรียนจะสืบทอดเอกลักษณ์ของชาติไทยที่มีรากฐานมาจาก พระพุทธศาสนาอย่างไรโอเคในฐานะที่เราเป็นคนไทยคนหนึ่ง เราจะมี นักเรียนจะสืบทอดเอกลักษณ์ซึ่งเราได้เรียนรู้ไปเมื่อสักครู่และมีอีกจำนวนมากเนี้ยนักเรียนจะสืบทอดอย่างไรนะครับ ถ้าเป็นตัวนักเรียนเองนะครับจะ อย่างเช่นการไหว้อย่างนี้นักเรียนก็จะสืบทอดไปอย่างไรก็คือไหว้ผู้ใหญ่ ทุกครั้งนะครับ ลองคิดกัน10 วินาที โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูซึ่งครูยกเอาตัวอย่างนำตัวอย่างมาให้นะครับ ปฏิบัติตามวัฒนธรรมไทยให้ถูกต้องนะครับวัฒนธรรมอย่างเช่นประเพณีต่างๆนะครับเราปฏิบัติให้ถูกต้องครับ การกราบพระการไหว้บุคคลที่อาวุโสกว่าใช่ไหมครับแล้วก็ปฏิบัติซึ่งเป็น เอกลักษณ์ของชาติไทยนะครับ การออมน้อมถ่อมตนใช่ไหมเราก็ยังจะสืบทอดต่อไปนะครับในฐานะที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยแล้วก็มีรากฐานมาจากพุทธศาสนาด้วย ซื่อสัตย์สุจริตให้อภัยพูดจาสุภาพสืบสานประเพณีไทย เคารพซึ่งกันและกันที่สำคัญในปัจจุบันคือต้องกล้าแสดงออกนะคนไทยเราต้องมีของดีเยอะเราต้องกล้าแสดงออกนะครับ โอเคจบบทเรียนนี้แล้วหวังว่านักเรียนนะครับ จะรู้จัก เอกลักษณ์ของชาติไทยที่มีรากฐานมาจากพุทธศาสนาซึ่งเราก็ปฏิบัติกันอยู่ เป็นประจำหลายอย่างเลยนะครับก็มีอีกหลายอย่างนะครับเราหมั่นทบทวนปฏิบัตินะครับเพื่อสืบทอดเอกลักษณ์ของชาติไทยของเรานะครับ ในบทเรียนนี้ครูก็จะจบเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ คำถามสำคัญนะครับ ให้นักเรียนนะครับลองคิดในใจแล้วตอบคำถามตัวเองครับว่านักเรียนจะสืบทอดเอกลักษณ์ของชาติไทยที่มีรากฐานมาจากพุทธศาสนา อย่างไรนะครับที่ครูยกตัวอย่างนี้ก็มีจำนวนหนึ่งแล้วก็มีอีกจำนวนมากนะครับลองไป คิดดูนะครับ สำหรับบทเรียนนี้เราครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนักเรียนทุกคนครับแล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าบ๊ายบาย